ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่คณะเขียวสูญเสียเจ้าชายเจเฮริส ลูกชายของกษัตริย์ไป ราชหัตถ์อย่างออตโต้จึงใช้โอกาสนั้นป้ายความผิดทั้งหมดให้กับเรนิล่า โดยการแห่ขบวนศพไปรอบคิงแลนสติงทำให้ประชาชนสาปแช่งเรนิล่า ส่วนทางด้านของเซอร์คริสตันโค เขาได้ทำการส่งเซอร์อาริกไปยังดากอนสโตนเพื่อทำการสังหารเรนิล่า แต่แล้วเอริกฝาแฝดผู้น้องก็เข้ามาช่วยเรนิล่าเอาไว้ ก่อนที่เขาจะสังหารพี่ชาย เมื่อรู้สึกผิด เอริกจึงยอมปลิดชีพตัวเองตายตามไป สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง เอช บี โอ อย่าง House of the Dragon Season สอง ใน อี พี ที่ สาม กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ที่ชายแดนของแบล็คเคนและแบล็กวูด ตอนนี้ชายหนุ่มทั้งสองฝั่งได้ถกเถียงกัน ในเรื่องของพรมแดน พวกแบล็กวูดก็ไล่ให้พวกแบล็คเคนไสหัวไป นี่ที่ดินของเรา ซึ่งพวกแบล็คเคนนั้นก็เข้าร่วมกับกองทัพของคณะเขียว ส่วนทางด้านของพวกแบล็กวูด พวกเขาได้ให้คำมั่นต่อคณะดำ พวกแบล็คเคนตราหน้าว่าเรนิล่านั้นเป็นพวกฆ่าเด็กมือสังหารญาติตนเอง พวกแบล็กวูดจึงประกาศว่าเอกอนทาร์แกเรียนไม่ใช่ราชาตัวจริงพวกเขามีปากเสียงกันครับ จนทำให้เกิดการนองเลือดเกิดขึ้น ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ส่วนทางด้านของดากอนสโตน ตอนนี้พวกเขาได้ทำการฝังพี่น้องคาจิล เลนิสก็เข้ามาบอกเรนิล่าว่า ออโต้ไม่ยอมให้ทำเช่นนี้แน่ คนหนุ่มคิดแต่จะสู้รบ พวกเขาคงอยากจะแก้แค้น และอีกหน่อยพวกเขาจะลืมไปว่าอะไรกันแน่คือเหตุจุดชนวนสงครามขึ้นแต่แรก เลนิสเสนอว่าหาทางคุยกับอาริเซนไฮทาวเวอร์ เพราะว่าอาริเซนมาคุยกับเลนิส หลังจากที่พ่อของเรนิล่าจากไปไม่นาน อาริเซนรู้ว่ามันจะต้องเกิดสงครามขึ้นแน่ๆ คนในตระกูลจะฆ่ากันเองอย่างโหดเหี้ยม และไม่มีศึกใดนองเลือดเท่ากับศึกมังกร และตัวของเลนิสก็เชื่อว่าอาริเซนไม่อยากจะให้เกิดสงครามขึ้น เรนิล่าก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วอาริเซนได้ส่งสารมา แต่ตัวเธอครับไม่เคยจะสนใจสารนั้นเลยสักครั้ง อาริเซนอยู่ที่คิงแลนสดิงลูกชายของนางก็นั่งบัลลังก์ของข้า ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันอีกแล้ว ตัดภาพมาที่ราชหัตถ์คนใหม่อย่างเซอร์คริสตันโค เขาได้รับเชิญให้เข้าร่วมสภาเขียว ซึ่งระหว่างทางคริสตันโคก็พบว่าสหายของเอกอนนั้นถูกแต่งตั้งให้เป็นอัศวินคิงการ์ด เอกอนก็บอกว่าก็แต่งตั้งแทนคนที่เราเสียไปยังไงล่ะ ซึ่งรวมไปถึงเซอร์อาริกที่ถูกสังหารไป คริสตันโคก็บอกว่าเราจะเอาแต่หลบอยู่ในปราสาทและรอให้สงครามมาหาเราไม่ได้ เอมอนก็บอกว่าตอนนี้สงครามมันได้เกิดขึ้นแล้ว ตระกูลแบ็คเคนออกหน้าแทนเราโจมตีพวกแบ็กวูดที่ให้คำมั่นต่อเรนิล่าและลอร์ดแซมเวลแบ็กวูดก็ถูกสังหารไปแล้ว ราชานั้นก็เห็นด้วยกับชัยชนะของพันธมิตร เอกอนก็ถามสภาไปว่าเราจะเอายังไงกันต่อ สภาเขียวนั้นต่างออกความเห็นกัน จนกระทั่งเซอร์คริสตันโคก็บอกว่าดินแดนลุ่มน้ำคือหัวใจของศึกนี้ ฮาเรนฮาวนั้นคือใจกลางของแดนลุ่มน้ำ ตัวเขาครับอาสาที่ออกเดินทางไปที่นั่น เกณฑ์คนจากแบ็คเคนและเปลี่ยนพวกของเรนิล่าให้มาอยู่ฝั่งเดียวกับเรา สุดท้ายก็เข้าปราบฮาเรนฮาว แต่ทว่าอาริเซนก็ไม่เห็นด้วย เพราะเป็นแผนที่หุนหันเกินไป แต่ทว่าราชาก็เห็นพ้องต้องกันกับราชหัตถ์คนใหม่ และเขาก็จะเอามังกรซันไฟร่วมออกรบด้วย แต่ทว่าทุกคนก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะไม่อาจจะเสี่ยงเสียราชาจากการรบ ตัดภาพมาที่ดราก้อนสโตน ตอนนี้มิสเลียกำลังจ้องมองมังกรซีสโมก มังกรของเรโนผู้ล่วงลับ มันบินวนอยู่เหนือน่านฟ้า ก่อนที่เรนิล่าจะเข้ามาคุยด้วย หลังจากที่มิสเลียกลับมาแจ้งว่าเซอร์อาริกได้แอบปลอมตัวเข้ามาในปราสาท เหตุการณ์ในครั้งนั้นถือว่าเป็นการช่วยชีวิตเรนิล่าเอาไว้ มิสเลียจึงทวงถามไปว่าชีวิตของราชินีมีค่าเท่าไหร่กันล่ะ ทำให้เรนิล่ารู้ทันทีครับว่ามิสเลียต้องการสิ่งตอบแทนซึ่งหนอนขาวอย่างมิสเลียนั้นต้องการตำแหน่งในสภาคณะดำ เธอบอกว่าตัวเธอครับรู้ความเคลื่อนไหวของราชินี และพวกราชวงศ์ในปราสาทเลดคีป ข้อมูลของเธอนั้นมีค่ามากกว่าทองเลยก็ว่าได้ ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นความผิดปกติของซีสโมก เรนิล่าก็บอกว่าพักนี้มันอยู่ไม่เป็นสุข หลังจากนั้นเรนิล่าก็เข้ามาคุยกับเรนา เธอตัดสินใจจะส่งตัวจอฟฟี่ไปอยู่กับญาติของเธออย่างเจนอาริน รวมไปถึงเอกอนและวิเซริสก็จะร่วมเดินทางไปด้วยและให้เรน่าครับติดตามไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆ เรนิล่าให้เหตุผลว่าตอนนี้ที่ดราก้อนสโตนนั้นมันไม่ปลอดภัย เพราะพวกคณะเขียวนั้นได้ส่งนักฆ่ามา หลังจากที่เซอร์อาริดบุกมาที่นี่ เธออยากจะให้เรน่ากับลูกๆของเธอครับไปให้ไกลจากที่นี่ ซึ่งเรน่าก็จำใจจะต้องปฏิบัติตามประสงค์ของเรนิล่า ทางด้านของเดมอน เขาพร้อมกับมังกรของเขาได้มุ่งหน้าไปที่ฮาเรนฮาว ปราสาทที่ถูกไฟมังกรเผาจนตอนนี้ก็ผุพังไปมากแล้ว ก่อนที่เดมอนจะบุกเข้าไปยังห้องโถงของตระกูลสตรอง พร้อมกับประกาศว่าข้ามาที่นี่เพื่อยึดฮาเรนฮาว ก่อนที่เซอร์ไซมอนสตรองจะให้คำมั่นต่อเรนิล่าและคณะดำครับ เขาได้ต้อนรับเดมอนเป็นอย่างดีด้วยอาหารชั้นเลิศ แต่ทว่าเดมอนก็ไม่อาจจะเชื่อใจพวกสตรอง เพราะว่าลอร์ดลาลิสตรองนั้นเข้าร่วมกับสภาเขียว ไซมอนก็ตอบกลับไปว่าลาลิสตินแปรไม่ใช่ลอร์ดของข้า ลาลิสนำพาหายนะมาสู่ปราสาทฮาเรนฮาวและครอบครัว หลังจากที่ไฟมังกรเผาปราสาทจนทำให้ปราสาทพังพินาศ เดมอนบอกว่าเขาต้องการจะให้ปราสาทฮาเรนฮาวเป็นที่มั่นในการตั้งฐานทัพสำหรับนักรบ สี่หมื่น คน คนที่ยังไม่ให้คำมั่นสัญญา เดมอนก็บอกให้ไซมอนเรียกลอร์ดสูงสุดของดินแดนลุ่มน้ำมาเจรจากับเขา เพื่อให้เข้าร่วมกับคณะดำ ไซมอนก็บอกว่าลอร์ดโกเวอร์ทอรี่นั้นตอนนี้แก่ชรามากแล้ว และมีอาการป่วยพูดจาไม่ได้แล้ว เดมอนก็ยังยืนยันที่คุยให้ได้ ตัดภาพมาที่คิงแลนสดิง ตอนนี้กองทัพของกษัตริย์กำลังรวมตัวกัน นำทัพโดยเซอร์คริสตันโค และในตอนนั้นครับ อลิเซนก็ได้เข้ามาบอกว่าพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าเซอร์เกวนไฮทาวเวอร์นั้นได้เดินทางมาถึงที่นี่ และอาสาที่ออกร่วมรบด้วย เกวนก็ได้เข้ามาบอกว่าตัวเขาครับแปลกใจไม่น้อย ที่พ่อของเขาอย่างออตโตไฮทาวเวอร์นั้นถูกเขี่ยจากตำแหน่งราชหัตถ์และเป็นชายพื้นเพธรรมดาอย่างเซอร์คริสตันโคครับเข้ามารับช่วงต่อก่อนที่ออกรบคริสตันโคก็ขอเครื่องรางจากพระพันปี ซึ่งอลิเซนก็ให้ผ้ากับคริสตันโคได้เก็บเอาไว้ ก่อนที่กองทัพของกษัตริย์จะมุ่งหน้าออกจากคิงแลนสดิง ทางด้านของคณะดำ พวกเขาได้ประชุมกันอีกครั้ง หลังจากที่ทราบข่าวการเคลื่อนทัพของคณะเขียว สภาบางคนอยากจะให้มังกรออกรบ และเปลี่ยนนักรบบางตระกูลให้มาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเขา แต่ทว่าเรนิล่าก็ไม่เห็นด้วย เธอบอกแค่ว่าสงครามจะชนะได้ด้วยนักรบไม่ใช่มังกร เราจะให้เวลาเดมอนในการยึดดินแดนลุ่มน้ำ เมื่อเรนิสเห็นว่าสภาของเรนิล่านั้นไม่ค่อยจะเคารพความเห็นของเธอ ตัวของเรนิสจึงเข้าไปบอกกับทุกคนว่าเรนิล่านั้นสวมมงกุฎของปู่ของเธอ เจเฮลิส ผู้ประนีประนอม ประมุขที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดกว่าใคร หลังจากนั้นเรนิสก็เข้าไปคุยกับคอริสในเรื่องสภาของเรนิล่า เรนิสบอกว่าในไม่ช้าเลน่าอาจจะต้องกลายเป็นทายาทดิฟมาร์คลอร์ดแห่งเกลียวคลื่น แต่ทว่าคอริสก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าเด็กๆเหล่านั้นครับไม่รู้เรื่องทะเลและเรือเลยสักน้อย ตัดภาพมาที่เลน่า ตอนนี้เธอจะต้องออกเดินทางจากดากอนสโตนพร้อมกับไข่มังกรที่เป็นของกำนัลให้กับเจนเอลิน เบลล่าจึงเข้ามาบอกลาน้องสาว หลังจากนั้นเรนิล่าก็บอกว่าเธอจะให้เอาไข่มังกรไปด้วย ถ้าหากดากอนสโตนถึงคราวพินาศ อย่างน้อยก็ยังมีไข่มังกรที่เหลือรอดไปได้ เรนิล่านั้นได้บอกลาลูกๆของเธอทั้งสาม ทางด้านของคิงแลนสดิง ตอนนี้เฮเลนานั้นยังเศร้าใจกับการสูญเสียลูกชายไป ก่อนที่อลิเซนจะเข้ามาปลอบใจ เฮเลนาก็บอกกับแม่ของเธอไปว่าข้าให้อภัยกับการกระทำของแม่ ส่วนทางด้านของกษัตริย์อย่างเอกอน ตอนนี้เขากำลังสวมชุดเกราะของผู้พิชิต เพื่อที่ออกรบไปสมทบกับเซอร์คริสตันโค ลาลิสก็ได้เข้ามาขอคุยด้วย เขาได้บอกเอกอนไปว่าเขาได้ยินมาว่าผู้คนต่างเล่ากันว่าบางทีที่กษัตริย์ทรงออกรบเพราะถูกหลอกลวงให้เชื่อคนง่าย ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นเอกอนก็เปลี่ยนใจที่ไม่ออกรบ ก่อนที่บอกลาลิสไปว่าตัวเขาครับต้องการจะให้ลาลิสมาเป็นเจ้ากรมสืบข่าว ก่อนที่สหายจะชักชวนให้เอกอนไปเที่ยวหอนางโลมด้วยกัน เอกอนจึงเดินทางไปที่นั่นพร้อมกับประกาศเลี้ยงเหล้ากับประชาชน ก่อนที่จะพาสหายใหม่ไปใช้บริการแม่เล้า ซึ่งไปถึงที่นั่นเอกอนก็บังเอิญพบกับน้องชายอย่างเอมอนที่กำลังนอนกับแม่เล้าอยู่ทำให้เอมอนจะต้องเดินหนีออกมา ส่วนทางด้านของเรนีล่าหลังจากที่ส่งตัวลูกๆไปต่างแดนแล้วทำให้เธอนั้นคิดถึงลูกๆอย่างมาก ก่อนที่เธอจะยอมเปิดอ่านจดหมายของอลิเซน ตัดภาพมาที่คริสตันโค เขาพยายามที่หยุดเกวนให้กลับไปที่ค่ายทหาร แต่ทว่าเกวนก็ต้องการที่เดินทางไปข้างหน้าเพื่อที่ไปลงเตี๊ยม และในขณะเดียวกันท้องฟ้าที่สว่างก็ถูกบดบังแสงจากปีกมังกร ทำให้หัตถ์ราชารู้ตัวว่าตอนนี้พวกเขาถูกตกเป็นเป้าแล้ว เขาได้สั่งให้มุ่งตรงไปที่แนวป่าเพื่อที่ใช้ต้นไม้พรางตัว ตอนนี้เบลล่าพร้อมกับมังกรของเธอครับอย่างมูนเดนเซอร์ได้บินพุ่งตรงไปที่หมู่ทหาร มังกรนั้นได้ตรงดิ่งไปทางพวกเขา ด้วยความไวของมันก็เกือบจะทำการสังหารทหารฝั่งเขียวไปได้ จนกระทั่งเซอร์คริสตันโคและเกวนก็หลบเข้าไปในป่าได้สำเร็จ เมื่อเบลล่ามองไม่เห็นพวกนั้น เธอจึงบินกลับดราก้อนสโตนไป ส่วนทางด้านของเกวนที่รอดชีวิตมาได้ เขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คริสตันโคจึงสั่งให้พวกเกวนนั้นได้กลับไปยังค่าย และใช้ต้นไม้ครับในการพรางตัวจากมังกร หลังจากนั้นเบลล่าก็กลับไปแจ้งกับสภาดำว่าเธอนั้นเห็นเซอร์คริสตันโคตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆกับดินแดนลุ่มแม่น้ำ แต่เธอก็ไม่ได้จัดการเพราะว่าเรนิล่าได้สั่งเอาไว้ ตอนนี้สภาดำคิดว่าถึงคราวแล้วที่ต้องจู่โจมกลับบ้าง แต่ทว่าเรนิล่าก็ไม่ได้คิดแบบนั้น หลังจากที่เธออ่านจดหมายของอลิเซน เรนิล่าจึงขอเก็บเอาข้อคิดเห็นของสภาไปคิดก่อน ตัดภาพมาที่ฮาเลนฮาว เดมอนที่ตอนนี้ครับเขาเห็นภาพหลอนของเรนิล่าที่ย้ำเตือนกับการกระทำของเขาที่ทำให้เธอนั้นต้องตามมาแก้ไข ก่อนที่เดมอนจะตื่นขึ้น เขาพบว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ต้นไม้กลางปราสาท ก่อนที่มีหญิงปริศนาบอกกับเขาว่าท่านจะตายอยู่ที่นี่ ทางด้านของเรนิล่า เธอได้เข้ามาคุยกับมิซาเลีย เธอนั้นต้องการจะคุยกับอลิเซนด้วยตนเองครับ หลังจากที่คิดว่าอลิเซนต้องการที่หลีกเลี่ยงสงครามเหมือนกัน มิซาเลียบอกว่ามีเรือประมงมากมายครับ ที่เข้าไปถึงยังคิงแลนดิ้ง ไปทางเรือนั่นไม่อาจจะมีใครจับได้ และสามารถไปพบกับอลิเซนนอกปราสาทได้ หลังจากนั้นเรนิล่าก็ปลอมตัวเป็นแม่ชีไร้เสียงเพื่อมุ่งหน้าไปยังวิหาร ก่อนที่เธอจะตามอลิเซนไปถึงที่นั่น เมื่อได้โอกาสเรนิล่าจึงเข้าไปคุยกับอลิเซน แต่ทว่าในตอนนั้นอลิเซนก็ตกใจ เรนิล่าจึงขู่ให้เงียบ ไม่งั้นแล้วแล้วก็อลิเซนครับจะต้องถูกฆ่า เธอมาที่นี่เพื่อที่เจรจากับอลิเซนเพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม และหาหนทางสู่สันติ หาข้อตกลงกันแต่ทว่าอลิเซนนั้นยังแค้นใจที่หลานชายของเธอตาย เรนิล่าก็ปฏิเสธครับว่าเธอนั้นไม่ได้ทำ พร้อมกับทวงถามเรื่องบัลลังก์ เพราะว่าพ่อของเธอครับยืนยันที่ให้เรนิล่าสืบบัลลังก์ต่อ แต่อลิเซนก็ยืนยันว่าพ่อของเจ้าเปลี่ยนใจแล้ว เขาพูดถึงเอกอน เจ้าชายแห่งพันธสัญญาที่รวบรวมดินแดนเข้าด้วยกัน เรนิล่าที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจ พร้อมกับถามถึงความแน่ใจ ก่อนที่ถามไปว่าพ่อของข้าพูดถึงลำน้ำน้ำแข็งและไฟไหม อลิเซนก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร เรนิล่าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกอนผู้พิชิต ซึ่งแน่นอนครับว่าอลิเซนนั้นเข้าใจผิดว่าเอกอนที่วิสลิปพูดถึงนั้นเป็นลูกชายของเธอ เรนิล่าบอกว่าเราหยุดมันได้ก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้น อลิเซนก็บอกว่าตอนนี้มันสายไปแล้ว พ่อของเธอครับออกจากวังไปแล้ว และคริสตันโคก็กำลังนำทัพ ทุกอย่างมันหยุดไม่ได้แล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ